เพื่อน มันตะโกนเรียกเพื่อน
ไปดิไปดิ เอ๊ะ อ้นเหลือตัวท้ายหน้าพี่เนี่ย
Head there.
ไปแล้วอ้นเออ
เก็บสี่ เอาดิเอาดิเอาดิ
เจ็บอีกอุ้ยอุ้ยเจ็บนะ 108นะ
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนดันมา ดาวดาวดาวอุ้ยแม่งลุมผมสองตัวเลย เอาไหนเอาไหนเอาไหนมันตรงเนี้ยสามตัว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับกับ NDPP สไนท็อปจักรวาลนะครับผมแล้วก็อยู่กันในต้นซีซั่นที่
แทงไปเลย
26 นะครับผมตอนนี้เราอยู่ ประมาณ 80 ดาวแล้ว ซึ่งเราตาม top 4,500 อยู่ 5 ดาวนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะดันประมาณ 6 เกมนั่นแหละเราถึงจะขึ้น top 4,500 นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดัน top 4,500 ให้ดูนะผมไม่รู้ว่าใครอยู่ top ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ top ที่ 6,168 นะครับจะ go to top 4,500 นะครับทุกคนแล้วก็ top สไนนะครับผมตอนนี้ผมไปย้ายไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วใครจะย้ายตามมาก็ย้ายตามมานะผมก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้อยู่อันดับ2ของเชียงใหม่นะครับผมซึ่งตาม top 1อยู่
อะไร
3,000 แต้ม 2,000 นั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็อยู่ top 40 ของประเทศไทยนะครับผมประมาณนี้
น่าจะมีมั้ง
สุ่ม ID ฟีฟาย 9 บาท vs 99 บาท เดี๋ยวลอง 9 บาทกันก่อนนะครับโหได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ 99 บาทจะไม่มีเกลือรอเติมของมาดูกันว่าจะได้ ID อะไร เฮ้ย ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมามีซองจริงๆด้วยเวลตันพร้อมท่าเต้นเลย เว็บนุกเกอร์โซนรับเติมเพชรระบบอัตโนมัติใช้เพียง UID เติมไวมากขอบอก และมีรหัสฟีฟายขายด้วยหลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
พร้อมละ
ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเล่นให้ดูแล้วกันว่าเดี๋ยวสไตล์ผมเนี่ยเล่นยังไงครับกับ rank Grandmaster นะครับผมต้นซีซั่นแบบนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลย อ่อน 52 ดาวตามไม่ทันละตามไม่ทันอะไร
To be the chosen one.
มันนิดเดียวเองน้องทำไมจะตามไม่ทันอ่ะไม่เข้าใจ มันนิดเดียวเอง มาดูออกมาปักธงใส่เลย นิดเดียวเองตามไม่ทันได้ไงมานานแล้วครับผม5 นาทีแล้ว
เปิดหน้าจอปฏิป่ะ
อยู่ไหนกันนะดูเชิงก่อนว่าเรามันแรงแกนแล้วไงดูเชิงไปก่อน เดี๋ยวรอ airdrop ลง เก็บเอ้ยเห็นตัวแล้ว โอเคน่าอยู่ฝั่งนู้นหมดเพราะว่าเราเห็นมาขึ้นแล้วเดี๋ยวขอเก็บ airdrop แป๊บนึง ระเบิดกิ้งไปน่าจะได้เยอะ
พี่ ไปเลยไปเลย
ไม่ได้เลยเว้ย
ฮัลโหล อื้อหือ เดี๋ยวอ้นข้างหลังอ้น
Enemy spotted.
หาแล้ว เฮ้ยมาล็อกกูล้มดิ
แม่งเอ้ยมันไม่เจ็บเลยเหรอวะ เนี่ยผม600อ่ะเอาดี เหนื่อยเจอแต่ตีอะไรก็ไม่รู้ใช่เหรอเออจริงถ้ากดไปคนเดียวอย่างนั้นแหละในคลิปกับในไลฟ์ต่างกันมากเลยครับใช่เหรอ ฝนหายตกแล้วเหรอใช่ครับหายตกแล้ว นึกว่าม.5 ม.6 ไม่ใช่น้องยังม.2 อยู่เลย
เราเพิ่งบวกกันได้ไหม
เจ็บเจ็บอ่ะ อุ้ยมีตัวขวาเห็นแบบ มันเล่นดีเซิร์ต
ฟังเสร็จเนี่ยโอ้
เพื่อน มันตะโกนเรียกเพื่อน
ไปดิไปดิ เอ๊ะ อ้นเหลือตัวท้ายหน้าพี่เนี่ย
Head there.
ไปแล้วอ้น
เก็บสี่ เอาดิเอาดิเอาดิ
เก็บเอ็ดเลย
เอ้ย
เออจัดเพื่อนเอาซองยาวป่ะ
เจอแต่ตีอะไรไม่รู้ใช่เปล่าเราเล่นไม่เก่งเองเปล่าไอหมี
กี้ผมรู้ไงว่าสไนจักรวาลเก็บสี่ได้ผมก็เลยปล่อยเลย
<laughs> เจ็บพี่150 ยิงไม่ได้อะ
Head there.
ตรงนั้นแหละตัวหนึ่ง
ยิงไม่ได้อะ
เฮ้ยมันอยู่นี่ชั้นลอยกลาง
เขาทิ้งโอ้จบเลยไม่เป็นไรครับผม
หาเอ้ยปิดกูได้
หาใหม่ได้ครับหาใหม่ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย ตัวขวาสกิลที่ปะ
นี่ไง
อ้นหลังเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
Help me.
ไหนแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพื่อนมันเดินไปหาแล้วเพื่อน เดี๋ยวพี่ชุบแป๊บหนึ่ง
มาชุบกันอ่ะเอ้ยทำไมมันตายยากจังอ่ะผมก็เอาไอ้นี่มานะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเคโอเคแป๊บนึง
จ้ารู้แล้วจ้า
สองตัวเลย
140
ไหวไหว
ไหวอะไรอะตัวเองไม่ทำอะไรเลยแล้วบอกไหวสภาพ
เจ็บหนึ่ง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 เข้าเลยเข้าเลยชุบมันอยู่ ไป
ตัวเองไม่ทำอะไรเลยบอกไหว <laughs> โอ้โห ไหวจริงๆมาเดี๋ยวออกซ้ายไปแล้วกัน
พี่น้ำมีของ เป็นการตั้งค่าตั้งแต่สมัยยุคโบราณ ตรงป้ายมีนะ
น่าจะออกฝั่งนู้นหมดอะ
ป้ายมีนะไม่ใช่
ไลฟ์ถึงกี่โมงน่าจะดึกอยู่นะ
มันปรับในเกมไงไอ้กุลเมื่อก่อนไอ้กุลมันปรับในเกมไว้ไง
เพราะว่าต้องทำคลิปด้วย
เมื่อก่อนในเกมมันปรับได้ตั้งค่า API อะ โดยที่ไม่ต้องปรับในมือถืออะ มันมีระบบตั้งค่าในเกมไม่ใช่การตอบสนอง
เฮ้ยไอ้เบอร์สี่เบอร์สี่ออกไปหน่อยอย่าบังอย่าบังเบอร์สี่ออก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 ไปออกไป
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เองไปหาเล่นที่อื่นเลย ไปเลยไปเลยไปเลย หลังมา
คน ไป อุ้ยเจ็บสวยเจ็บบนบ้าน
อุ้ยเต็มหัวเลย เอ้ยเอาแล้วเบอร์สี่โดนได้ไงวะน่ะ
พี่ไม่รู้พี่ก็งงอยู่ พี่ก็โดนเหมือนกัน สวย
เดี๋ยวตัวเดียวอ่ะ
ตรงไหนบ้านฟาร์ม
กลัว เรียนเสร็จแล้วพี่อ้นลงเดียวยังขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับผม
ขวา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 
ทอมสันเล่นบนบ้าน
โอ้ย
ไม่เขาเพิ่งหัดเล่นหรือเปล่า
เอาดิไหวเพื่อนไหว
เพื่อนถ้าเพื่อนไม่ไหวนะเพื่อนซอ่
นี
งรอเลือดมันม้วนรอเลือดมันรีก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งออกไปนะ รอเลือดรีเต็มหลอดก่อนโอเคเต็มแล้ว
นี่
ยัดเลยซองยาวอ่ะมันสไนกลัวเลย
มันวันช็อตอ่ะ
นั่นแหละ
เอลนี่มัน one shot อ่ะมัน one shot
อ้าวแล้วไม่เก็บสไนมาให้ด้วยนะบอกหนึ่งอ่ะ
อะไรวะแฮกเกอร์กับ
เพื่อนบอก ขอปืนมา
ไม่แบกแล้วพูดเล่นอย่างนี้ไม่แบกแล้วไม่เก็บสไนมาเผื่อ
ขอมาเลยพี่ขอมาเลย
เอ้ยเอาดีพูดจริงปะเนี่ย
เออได้ไหมเพื่อนบอกขอมาเลยขอมาเลย
นี่มันต้องงี้ชนะแล้วเกมเนี่ยไม่ต้องเล่นแล้ว เมื่อกี้พลาดนิดเดียว
สไนจักรวาลนี่พี่
ไม่ต้องเล่นใช่ไหมโอเคพี่ยืนอยู่ฐาน
<laughs> ใจเย็นพี่
<laughs>
ทำไมเบอร์สี่ชอบเบอร์สี่ไปเล่นที่อื่นไป
หัวแตกนิดเดียว
เหรอ
โอ้ยโอ้วะเนี่ย
พาเนลครับพาเนลพาเนล
อ๋อ
ยอมรับครับผมเล่นพาเนลครับ
<laughs> เจ็บเจ็บ
ไอดีแฟนผมมันมีของ หัวแตกอีกหนึ่ง
อ้าว โอ้ยไอ้นี่ไม่ดาวสวย
เหลือตัวเดียว อุ้ย
ช่วยผมก่อนเพื่อน
ชุบกันก่อนชุบกันก่อนชุบกันก่อนอยู่ตรงนี้แหละยังอยู่ตรงนี้อยู่
เดี๋ยว
ที่ดูมันอยู่
เพื่อนตามบอกเพื่อน
มันโดนแล้วมันโดนแล้ว
เฮ้ยไอวอยมีลืมโอ้ย ไปยืนนิ่งกดตั้งไอวอลเฉยเลยไอวอลไม่มี
<laughs> ไอ้บอลไม่มี
<laughs> ลืมดูเลยว่าไอวอลไม่มีเจริญจริง
ดังพี่
ๆฮะ
ดูเดี๋ยวพี่ให้3หัวติดเลย
พี่คนดังมัน
โอ้ยไม่ดังสิจะไปดังได้ยังไงอะ ใครบอกพี่คนดัง
ไม่ดังครับแต่พูดดังๆเลยอ่ะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยเจ็บนะน่ะ 185
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนดันมา ดาวดาวดาวอุ้ยแม่งลุมผมสองตัวเลย เอาไหนเอาไหนเอาไหนมันตรงเนี้ยสามตัว
ขึ้นเลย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  เพื่อนเอาเลยเพื่อนมันเห็นผมอยู่เพื่อนเข้าหลังได้นะ
สวยสวยสวยน้องสวยสวยน้องตัวเดียวโอ้โหตัวเดียวเลย
เจ็บไปพี่เจ็บอ่ะ
ไปพี่ น่ารัก
ดึงไม่ขึ้นว่ะพาเนลไม่ติดว่ะ
โอ้ 33ว่ะแม่งเอ้ย
เอาใหม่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  นี่ปืนชาร์จไม่มี
สถานะชัดเจนไหมนั่นอ่ะก็ไปส่องเขาดูดิ
33ปืนอะไรวะไอดีนี้มีปืนอะไรเล่นบ้างนะ ลองดีแท็ก ลองดีแท็กได้
มาเกมท้ายปิดฉาก
Skill on cooldown.
4 วิ 3
เล่นแต่ตี 2 ตี
2 1
4:30หวานไม่หยุดสัก <laughs> ไอ้บอยบาท
เอาดิวัดหัวกันเหรอไอ้หนู
ตรงไหนพี่
โทษทีพี่คมกว่าว่ะ <laughs>
ดาว
โทษทีพี่คมหัวกว่าว่ะน้อง วัดเขาใหม่ใหม่นะไฮไลท์อ่ะ
ดาว สวย
ไป
เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
ยิงหัวปะเนี่ย หัวปะเนี่ยเว้ยได้เพิ่ม1 ดาวด้วยว่ะ 7
แสดงว่าพี่อ้นก็จะไม่ไลฟ์บ่อยๆแล้วดิไม่รู้ดิ ต้องใช้เวลากับหวานใจ